โอ้โหจุดแดงขึ้นเต็มเลยไหนดูจดหมายสิว้าวได้ตั้ง600เพชรแน่แม่อัปเดต 1.1 มาแล้วนะครับทุกคนเย้ ทุกคนก็น่าจะเห็นหัวคลิปกันแล้วแหละนะครับผมวันนี้เราจะมาสุ่มกาชากันนั่นเองนะครับ รับเพชรกันเลยซึ่งผมก็เตรียมมาไม่เยอะด้วยนะวันนี้ที่จะสุ่ม นะครับเตรียมมาแค่ 4,600 กับอีก 5 ตัวท้องแต่นะครับผมตอนนี้ผมได้สุ่มไปแล้วไม่รู้ว่ากี่โลจำไม่ได้ แต่ผมคิดว่าไอเนี้ยน่าจะแตะการันตีได้นะไอเท่าที่ผมมีนะครับจะลองหาดูก่อนโอเคหลังจากเซเร่นะผมก็เป็น2 7 12สุ่มไปแล้วประมาณ37 โลนั่นเองนะครับพอไหมวะน่าจะพอออกทองอีกหนึ่งทองแล้วมั้ง <laughs> น่าจะพอนะครับคิดว่าน่าจะเตรียมการมาเรียบร้อยแล้วสำหรับอีกหนึ่งทองของเราคือตอนนี้เนี่ยเราก็หลุดเลทไปแล้วรอบนึงใช่ไหม เดี๋ยวนะผมขอยืดคลิปหน่อย เอ้ยเดี๋ยวนะเขาเปลี่ยนเอฟเฟกต์ใหม่เหรอ เฮ้ยตอนนี้เขาเปลี่ยนเอฟเฟกต์ใหม่ด้วยนะครับผมยังไม่ได้ไปอ่านอัปเดต log อะไรเลยนะแต่ก่อนเราไปสุ่มเดี๋ยวเรามาเคลียร์อะไรพวกนี้กันก่อนนะครับแต่เดี๋ยวขอเคลียร์นิดนึงเนาะ คาถาเชิญ นี่เลย ACK Game Topup Center แน่นอนครับผมร้านนี้รับเติมเกมหลายเกมเลยนะครับผมตามรูปนี้เลยอ่านเอาเองไม่ใช่นะครับร้านนี้เติมให้ตั้งแต่ Identity V Call of Duty Valorant Outer Plane Star Rail Free Fire blah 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 ไปเลยนั่นเองนะครับผมและแน่นอนรับเติมเกมหลักๆที่ช่องของเรานะครับผมและเพื่อนๆน่าจะเล่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Roblox Star Rail หรือว่า Genshin Impact ด้วยนั่นเองนะครับผมเรทราคาถูกมากๆครับผมปลอดภัย 100% ครับมีทั้งแบบ UID และแบบ ID Pass เลย และสำหรับชาว Honkai Star Rail ของเราในตอนนี้นะน่าจะสังเกตกันแล้วว่าช่วงนี้มันก็ใกล้ถึงวัน 66 แล้วซึ่งก็เป็นเดือนเกิดผมด้วยนะครับแน่นอนครับว่า ACK Game Topup Center ครับผมก็ได้จัดฉลองแพ็คใหญ่นะครับจาก 3,700 ลดเหลือ 2,419 นะครับแน่นอนครับว่าราคาถูกปลอดภัยและเติมไว 100% นะครับรับประกันโดยผมเองว่าผมก็ได้ใช้งานจริงมาแล้วบวก 1 ให้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ฝาก ACK Game Topup Center ไว้ในใจทุกคนเลยนะครับโอเคได้เวลาเรียกคาถาอัญเชิญกลับไปในโหมดของเรากันแล้วนะครับคาถาอัญเชิญย้อนกลับปิ้ง อ๋อแล้วก็จะมีเป็นทางด้านของเกียรติยศนิรนาม part ใหม่มาแล้วนะครับผม สำหรับ part นี้เนี่ยเดี๋ยวผมมาสรุปให้อีกทีนึงว่าถ้าเติม part นี้แล้วยังจะคุ้มอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจของทางด้านนี้เนาะผมขอลองดูก่อนนะเดี๋ยวผมเติมอะไรเป็นตัวอย่างให้เลยนะครับจะได้รู้กันว่าไอ้ part นี้ที่เรากำลังจะเติมไปเนี่ยมันยังคุ้มอยู่ไหมแต่สำหรับผมตอนนี้นะผมมองว่ามันยังคุ้มอยู่นะเดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีโอเคตอนนี้เราคุย <laughs> กับตัวละครในเกมก่อนเพิ่มดวงนะครับผมคุยรับ5เพชรฟรีก่อน ผมไม่แน่ใจว่าเขามี quest ย่อยใหม่มาหรือเปล่านะครับ อันนี้น่าจะ quest ย่อยใหม่ปะ ไม่แน่ใจลองคุยกันหน่อยนะครับเดี๋ยวสุ่มได้เดี๋ยวได้สุ่มแน่ทุกคนรอแป๊บนึงผมขอคุยกัน เรามาเพิ่มดวงกันก่อน โอเคเราได้5 gem เป็นที่เรียบร้อยนะไม่รู้ว่าคุยกับอารันเนี่ยจะได้5 gem หรือเปล่านะผมขอไม่คุยก่อนนะครับผมเพื่อให้คลิปมันไปได้เร็วนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูกิจกรรมที่มันมีกันก่อนเราไปสุ่มนะครับจะมีอยู่2กิจกรรมหลักๆนะครับผมนั่นก็คือเกมล่าดวงดาวนั่นเองนะครับผมก็จะมีอีกอันนึงก็คือเป็นทางด้านของ login ประจำวันแล้วก็รับของนั่นเองนะครับผม login สูงสุด7วันเราจะได้ตั๋วพวกนี้เนี่ยรวมกันทั้งหมด10ใบนั่นเองนะครับตั๋วทองนั่นเองเนาะโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมใน patch 1.1 ช่วงแรกนั่นเองนะครับยังมีช่วง2นะครับก็รอกิจกรรมใหม่ๆมานะครับทุกคนได้เพชรกัน พอที่จะเปิดทางด้านของ Silver Wolf หรือไม่ก็หลัวชาแน่นอนนะครับแต่ว่ามันถึงเวลาที่เราจะมากดสุ่มกันแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยในตู้ก็จะมีเป็นทางด้านของดันเหิงอาสตาแล้วก็เซอร์เวลนะครับแล้วก็จะเป็นตัวหน้าตู้ที่ผมอยากได้มากๆอย่าง Silver Wolf แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า คือถ้ามันหลุด rate นี่ผมอยากจะร้องไห้เลยนะจริงๆเพราะว่าคือผมอยากจะบอกว่าผมหลุด rate เซเล่ใช่ไหมแล้วผมไปสุ่ม ID ลองหานายพลก็หลุด rate อีกผมเลยไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับนายพลเลยเพราะฉะนั้นขอร้องอย่าหลุด rate เพราะฉะนั้นเราไปกันเลย โอเค10 roll แรกครับผมมันจะเป็นยังไง เมื่อกี้ทองปะผมไม่ได้สังเกต เอ๊บเอ๊บ อ๋อม่วง แล้วก็ได้ดันเหิงมาถือว่าโอเคครับถือว่าโอเคเพราะว่าเราดันเหิงไปอัพได้ไงตัวมันจะได้เก่งขึ้นเอ้ยเมื่อกี้ผมลืมเปิดเสียงนะผมไปเปิดเสียงแป๊บ โอเค ปุ๊บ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  roll ที่2แสดงว่านี่น่าจะเป็น roll ที่57แล้วนะครับผม ไปกันเลย ออกไหมโอ้ยยังตัวคือถ้ามันออกเป็นสีทองเนี่ยน่าจะเป็นตัวลุงนะเท่าที่เพื่อนๆบอกผมมานะผม
Nope.
ยังไม่มีอะไรสำหรับ roll นี้ก็ม่วงเหมือนเดิมไม่เป็นไรตอนนี้ผมอยากจะได้ทางด้านของอาสตาไม่ก็ทางด้านของดันเหิงนะครับผมอะไรก็ได้โอ้เราได้เป็นการ์ดสีดาวมาซึ่งการ์ดเนี่ยผมมองว่าไม่เท่าไหร่จริงๆนะครับผม สำหรับตัวละครผมที่มีเดี๋ยวผมยังไม่ค่อยได้ใช้การ์ดนี้หรอก น่าจะสีดาวใบเดียวใช่ไหมได้สีดาวอันเดียวนะครับไม่เป็นไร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 ก็บ้าละ เดี๋ยวผมสุ่ม3ครั้งให้มันครบ60ก่อนแล้วกัน ครั้งที่1โอเคหวังว่ามันคงจะไม่ออกในการที่เรากดสุ่มครั้งเดียวใช่ไหมไม่ออกหรอกนะไม่ออกไม่ออกไม่ออก อย่าออกเลย ไม่ออกไม่ออกไม่ต้องออกไม่ต้องออก เดี๋ยวค่อยออกตอนที่อยากให้มานะ อุ้ยเซิร์ฟเวอร์โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้เซิร์ฟเวอร์มาไป roll ที่70ได้เวลา ไปเลย ว่าไง ว่าไงทองไหม
Nope.
โอ้โหมันเอาการันตีว่ะทุกคน แล้วเราได้การ์ดเซิร์ฟเวอร์มานะครับก็ขัดขึ้น2ได้นั่นเองนะครับผม บ้าเอ้ยแสดงว่านี่ผมจะต้อง ใช้ ขูดเนื้อตัวเองได้6เองเหรอ เดี๋ยวดีมันจะพอไหมเนี่ยไม่พอ เดี๋ยวผมไปหาเพิ่ม ผมมีเท่ากับผมจะมีประมาณ8ใบเราต้องหาเพิ่มอีก2ใบเพื่อมาสุ่มการันตีแล้วมันจะหลุดไหมต้องรอดูนะครับและเดี๋ยวเจอกันหลังจากผมหามาเพิ่มได้
One day later.
รอ อ่าฮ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 ่า พันธสัญญาหมายเลข0เราก็เดินทางมาถึงการันตีแล้วเย้ มันจะการันตีทุกรอบเลยเหรอวะฮะ ตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มายังไม่มีครั้งไหนที่ผมได้ก่อนการันตีเลยนะเว้ยทองอ่ะเพราะฉะนั้นครั้งนี้ ฉันขอพลังทุกคนนะครับผมน่ะขอพลังทุกคนนะครับในการ กดครั้งนี้ด้วยเถอะขอร้องซินเวอร์วูฟอย่าหลุดเลยนะ ถ้าหลุดเนี่ยจะเป็นผมจะทำสถิติหลุดทุกตัวตั้งแต่เล่นเกมนี้มาแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้น3 2 1ไปกันเลย ตอนนี้ก็ต้อง ภาวนาในใจนะผมว่า อย่าหลุดนะครับ คำเดียวจริงๆว่าอย่าหลุด โอเค อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดตอนนี้แบบเพลงยูกิขึ้นมาแล้วตื่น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  โอ้โหแล้วคือผมหลับตาดีไหมทุกคนผมขอหลับตาแล้วกันเนาะ อันนี้3ดาวอันนี้ผมหลับตาอยู่นะทุกคนผมหลับตาอยู่นะเพราะฉะนั้นผมจะไม่รู้แน่นอนว่าการ์ดอะไรมานะครับผม อันนี้3ดาวนี้3ดาวได้กี่อยู่ นี่3ดาวนี่3ดาว เฮ้ย อันนี้4ดาวปะ4ดาว4ดาว เนี่ย นี่3ดาว โอ้โหคือการไม่รู้นี่มันทรมานมากเลยนะทุกคน เฮ้ยมาแล้ว5ดาวตัวอะไรอะ ผมไม่เปิดตาได้บอกเลยผมกดไปต่อผมไม่รู้นะตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าตัวอะไร ถ้าหลุดเนี่ยจะเป็นผมจะทำสถิติหลุดทุกตัวตั้งแต่เล่นเกมนี้มาแล้วนะครับผม
ถ้าหลุดเนี่ยจะเป็นผมจะทำสถิติหลุดทุกตัวตั้งแต่เล่นเกมนี้มาแล้ว